สวัสดีครับ ในบทนี้เรามาเรียนรู้การทำ transition กันในอีกรูปแบบหนึ่ง รวมถึงการเซฟเป็น preset เก็บไว้ใช้งานด้วย เริ่มจากเปิด New Composition 1920 1080 30 frame per sec เซตไว้ 5 วินาที คลิกโอเค ไปเอา footage เข้ามาใส่ 2 ตัว เตรียมพร้อมที่จะทำ transition offset ตัวบนมายืนอยู่ที่ 1 วินาที offset มา 1 วินาที ก็คือจะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนซีนกันตอนนี้ คราวที่แล้วเราใช้ Shape Layer ต่างๆ มาทำ Transition แต่วันนี้เราจะใช้ Effect สร้างให้มันเป็น Distortion แล้วจังหวะที่ Distortion เยอะๆ ก็คือรอยต่อตรงเนี้ย จังหวะช่วงชุลมุนเนี่ย ก็จะถือโอกาสเปลี่ยนซีน เปลี่ยนฉากนะครับ เอฟเฟกที่ว่าเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใส่ใน Adjustment Layer ดังนั้นคลิกขวา New Adjustment Layer แล้วไปที่หน้าต่าง Effect and Preset ตัวแรกขอใช้เป็น Offset ครับ พิมพ์คำว่า Off แล้วเลื่อนมาหา Distort Offset เอาใส่เข้าไป แล้วมาดูที่หน้าต่าง Effect Control Panel จะมี Shift Center นะครับ โดยเราเลื่อน Indicator มาอยู่จุดเริ่มต้น คลิก Stop ว่าสร้าง Keyframe กด U เพื่อดู Keyframe แล้วไปที่ 2 วินาทีกับ 15 เฟรม เราจะเลื่อนจากบนลงล่าง เราก็มาเพิ่มที่แกน Y เพิ่มให้ครบเป็นจำนวนรอบนั่นก็คือค่าเดิม 540 บวกด้วย ความสูง 1080 คูณด้วยกี่รอบดี ผมขอใช้ 6 รอบเลยแล้วกัน เยอะๆเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ offset ก็คือเลื่อนแบบนี้แล้วก็มาจบอยู่ที่ keyframe นี้ ลากคลุม กด F9 ทำ Easy Ease เปิดกราฟ ตรงนี้พึงระวังนะฮะ เพราะว่าซ้ายขวาของเราไม่เท่ากัน เวลาซีกซ้ายขาเข้าเนี่ยแค่ 1 วินาที แต่ขาออกเนี่ยมัน 1 วินาทีครึ่ง เรายืนอยู่ที่ 1 วินาทีเราต้องทำกราฟตรงนี้ให้เป็นแบบนี้นะฮะ ยอดแหลมเนี่ย ตัวขวาดึงมาซ้ายสุด ส่วนตัวซ้ายดึงมาขวาไม่สุด แค่ให้ยอดแหลมตรงกับ 1 วินาทีก็พอ นี่ครับประมาณนี้ ควรระวังนะครับ เพราะเราอยากจะให้เข้าชุลมุนกันแค่ช่วงนี้ ที่ใส่เอฟเฟกต์เยอะๆช่วงนี้นะครับ ผลมันก็จะเป็นแบบนี้ ฟุบเพิ่มเติมไปที่หน้าต่าง Effect and Preset เอา Blur มา BLUR ใช้ Directional Blur เข้ามาสร้างให้มันเกิด Distortion ตัวนี้ครับ Directional Blur ปุ๊บ เข้าไปมายืนอยู่จุดเริ่มต้น คลิก stopwatch blur length แล้ว direction เนี่ยเราเลื่อนจากบนลงล่างเราก็มาปรับ มาเป็น 180 องศา ให้ direction ลงมาด้านล่างด้วย กด U กด U แล้วมาจุดปลายสุดเนี่ย ก็เพิ่ม keyframe blur เป็น 0 มายืนอยู่รอยต่อตรง 1 วินาทีเพิ่ม blur ไปสัก 300 ฟุบ ลากคลุม keyframe กด F9 ทำ Easy Ease ปรับกราฟ คราวนี้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะมันมี keyframe กลางอยู่ keyframe ไม่ได้กลางหรอก keyframe รอยต่ออยู่ ดึงมาประมาณนี้พอ ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงชุลมุน แล้วก็เปลี่ยนฉากช่วงชุลมุน ฟุบประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งให้สวยกว่านี้เราก็ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Len L E N ใช้ CC Len การทำ transition แบบเดียวกันเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายวิธีหลากหลาย Effect นะครับ เป็นทางเลือกให้ใช้ CC Lens ใส่เข้าไปฟุบ มายืนอยู่จุดเริ่มต้น คลิก Stopwatch สร้าง keyframe ทั้งหมดนี้ก่อนเลยฟุบ แล้ว Convergence เนี่ยปรับเป็น 0 ฟึบไซส์ ปรับเต็มที่ไปเลย 500 เสมือนกับว่ายังไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น กด U กด U และดึง keyframe นี้ไปไว้ เสมอกับ keyframe หลัง จากนั้นเราก็มายืนอยู่รอยต่อ 1 วินาที แล้วมาปรับนี่ปรับตรงนี้ให้มันดูสวยงาม Convergence สูงสุดไปเลย เริ่มแล้ว ลดไซส์ลงมาหน่อย ให้มันบาน บานออกไปสัก 220 ประมาณนี้ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันโค้งโดยมีแกนกลางอยู่แถวนี้ เราอยากให้มันเหมือนโค้งเป็นครึ่งวงกลม นั่นก็คือเราต้องเอาแกนกลางนี้มาไว้ริมนี้ นั่นก็คือ y 1080 ฟุบ เสมือนเราโค้งมาจากเหนือศีรษะแล้วก็ลงมาอยู่ด้านหน้า ทีนี้ก็มาปรับเช็ค keyframe ดู keyframe ตรงนี้ก็ไปก๊อปตัวนี้มากด Ctrl C Ctrl V มายืนอยู่ตรงนี้ ก็ไปก๊อป ตัวนี้กับตัวนี้มากด Ctrl C Ctrl V ก็คือ 2 ฝั่งเนี่ย keyframe เหมือนกัน มีแค่ค่ากลางแค่นั้น จากนั้นลากคลุม keyframe กด F9 ทำ Easy Ease อาจจะไม่ต้องทำกราฟด้วยซ้ำไป เรามาดูกัน ฟุบนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เราได้จากบนลงล่าง เพิ่ม text ไปอีกสักตัวดีกว่า มายืนอยู่ตรงนี้ คลิกขวา new text พิมพ์อะไรก็ได้ ผมพิมพ์ตัวนี้เข้าไป ฟุบจัดให้เข้ากลางปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ฟุบ เรียบร้อยไป 1 ตัว คลิกที่ adjustment layer กด Ctrl D แล้วปิดตาตัวบน เปลี่ยนชื่อตัวบน Enter จากบนลงล่างก็ top แล้วกัน ตั้งชื่อใหม่ top down D O W N แล้วก็ใส่ชื่อว่า rolling rolling แล้วกัน ประมาณนี้ top down rolling enter ออกมา ทีนี้มาทำตัวต่อไป ตัวต่อไปกด U สร้างใหม่ บนลงล่างแล้วส่วนล่างขึ้นบนไปทำเพิ่มกันเอาเอง คิดว่าไม่น่าจะยาก เรามาทำจากซ้ายไปขวาบ้าง ดังนั้นก็มายืนอยู่ตรงนี้ครับ ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วเจ้า Shift Center to ของ Offset เนี่ย delete ออกไปก่อน ฟุบ มันก็จะกลับเข้าสู่ที่เดิม คราวนี้จากซ้ายไปขวาก็ต้องแกน x บวกไปกี่รอบดี บวก 1 รอบมัน 1920 คูณ 4 รอบแล้วกัน Enter มันก็จะเลื่อนจากซ้ายไปขวา นี่ปึ๊บ แล้วก็ต้องมากลับทิศทางนั่นก็คือ blur นี่ครับ ก็ต้องปรับไป 90 องศาจากซ้ายไปขวา ปรับทิศ blur ได้ ที่เหลือก็มาปรับเจ้า lens ฟุบยืนอยู่ตรงนี้ ปรับค่า center ตรง keyframe กลางครับ กลับมา 540 ก่อนแกน y ส่วนแกน x กลับมาที่เราจากซ้ายไปขวา เราให้มาอยู่ฝั่งขวาดีกว่า ก็ 1920 สำหรับ x ฟุบนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เช็คกราฟดู เผื่อเพี้ยน เปิดกราฟขึ้นมาอ้าวคลิกออกมาก่อนดูทีละตัว ตัวนี้เพี้ยนแล้ว ลากคลุม ดึงมาให้ยอดแหลมอยู่ตรง 1 วินาที โอเค ตัวต่อไปได้ พวกนี้เราไม่ต้องปรับแค่ easy ease อย่างเดียวก็พอ อ่ะ ลองดู ฟุบ นี่ ได้แล้ว 2 แบบ ฟึบ เรียบร้อย คลิกกด Ctrl D ปิดตัวบนแล้วไปตั้งชื่อใหม่ Enter right right to left rolling ทีนี้มาอีกแบบหนึ่งกด U ไปที่หน้าต่าง Effect Control Delete Effect เดิมออกให้หมดเลย เราจะมาใช้อีกวิธีหนึ่ง โดยไปใช้ Effect พิมพ์คำว่า Motion Tile ครับ ที่หน้าต่าง Effect and Preset ใช้ Stylize Motion Tile เข้าไป ใส่เข้าไป ฟุบเข้าไป ทำแบบเดิมเลย ยืนอยู่จุดเริ่มต้น มันจะมี Tile Center อีกเหมือนกัน คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe แล้วมายืนอยู่ที่ 2 วินาทีกับ 15 เฟรม กด U คลิกเพิ่ม Keyframe สถานะเดิมไม่ใช่สถานะเดิม สถานะใหม่เลย คราวนี้เราเลื่อนจากล่างขึ้นบนบ้าง ดังนั้นแกน Y เช่นกันจากล่างขึ้นบนก็ 540 ขึ้นข้างบนต้องเป็นลบ 1080 คูณ 6 รอบเลย ฟุบคูณ 6 Enter มันก็จะเป็นแบบนี้ ฟึบ เราจะเห็นรอยต่อตรงนี้ว่ามันจะไม่สวย มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเกินไป เราต้องมาคลิก Mirror Edge ครับตรงนี้ ฟุบ มันจะได้ไม่แตกต่างกันมาก จากนั้นเช่นเดิม ลากคลุม กด F9 เปิดกราฟ ดัดกราฟให้มา ยอดแหลมอยู่ที่ 1 วินาที ฟุบประมาณนี้ ปิด เราก็จะได้เป็น ฟุบ แบบนี้ มาอีกตัวหนึ่งจะเอาตัวไหนมาช่วย ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Minimax นี่ Channel Minimax ใส่เข้าไป ฟุบ Minimax จะทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากจุดเริ่มต้น แล้วกด Page Down สัก 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe Radius แล้วจุดสุดท้ายที่ 2 วินาทีกับ 15 เฟรมเนี่ย Page Up 5 ครั้ง มายืนอยู่ที่ 2 วินาทีกับ 10 เฟรม กด U กด U แล้วก็สร้าง Keyframe Radius เป็น 0 เช่นกัน มายืนอยู่ตรงรอยต่อ ปรับ Radius เป็น 150 ฟุบปรับ Operation ครับ เป็น Maximum then Minimum แล้ว Channel เพิ่ม Alpha and Color เข้าไป มาคลิกตรง Don't Shrink Edge ก็คือไม่ให้มันยืดหดตรงขอบ ทีนี้ตรงนี้ไงสำคัญ Direction เราเลื่อนจากล่างขึ้นบนก็ just vertical ฟุบนี่ มันจะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นลากคลุม keyframe กด F9 ทำ easy ease แต่งกราฟนิดหน่อย เรามี keyframe กลางเราไม่ต้องกลัวดึงสุดเลย ไม่ต้องไปกังวลยอดแหลม ดึงมา พับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ฟุบนี่โหดๆหน่อยวัยรุ่น อย่างเอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้มันก็แบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อันนี้จะโหดกว่า ทีนี้ก็มาแต่งให้สวย จะใช้วิธีอีกวิธีหนึ่ง ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset เราไม่ใช้เลนส์และเรามาใช้ Optic Compensation ดู พิมพ์คำว่า Optic นี่ฮะ Distort เช่นกัน Optic Compensation ใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ยืนอยู่ที่ keyframe แรกของ Minimax คลิก Stopwatch Field of View 0 แล้วกด U กด U ดึง keyframe นี้ไปเสมอกับ keyframe หลังของ Minimax แล้วสร้าง keyframe 0 ขึ้นมาอีกทีนึง จุดกึ่งกลางปรับ Field of View สักเท่าไหร่ เลื่อนไป เลื่อนไป สักประมาณนี้ 70 กว่า ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง แล้วก็มาคลิก reverse lens distortion ฟุบตอนนี้เรา vertical เราก็ปรับตรงนี้เป็น vertical ด้วย ฟุบนี่ แล้วลด field of view เหลือสักประมาณนี้ก็พอลองดูก่อน ลากคลุมกด F9 แล้วเปิดกราฟ แต่งกราฟ ดึงมา ดึงมา พับ แล้วลองดูนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่าพวกนี้แล้วแต่สายตาแล้วแต่ความชอบนะฮะ ปรับแต่งได้อีกนิดหน่อย พอเป็นไอเดีย แล้วแต่ว่าใครคิดว่าสายตาใครคิดว่าแบบไหนสวยค่าสักประมาณไหนสวย นี่ก็ประมาณนี้ เราก็ได้อีกแบบหนึ่งจากล่างขึ้นบนของแบบนี้อ่ะพับ คลิก กด Ctrl D Copy ปิดตาเปลี่ยนชื่อ Enter ตั้งชื่อ bottom Up แบบ Minimax เอาละ Enter ตัวนี้กด U จากขวามาซ้ายบ้าง มาที่ตัวนี้เช่นเดิม มาปรับก่อนค่า y ค่า y กลับมาที่ 540 ฟุบ แล้วค่า x จากขวามาซ้ายก็ต้องลบ 1920 คูณ 8 รอบเลย 6 รอบพอ Enter ลองดู ทีนี้ไปปรับทิศ Minimax ก่อนเลย just horizontal optical ก็ horizontal เช่นกัน แล้วดูอีกทีหนึ่ง ฟุบก็เรียบร้อย จากขวามาซ้าย นี่ เห็นไหมล่ะ ฟุบอีกแบบหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราจะไม่ใช้ Optic Compensation เราจะใช้อีกรูปแบบหนึ่ง delete ไปเลยแล้วกัน Optic Compensation แล้วไปเอา Transform พิมพ์คำว่า Transform ที่หน้าต่าง Effect and Preset มาใช้ตัว Distort Transform ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป แล้วยืนอยู่ที่ Keyframe แรกของ Minimax มาคลิก Stopwatch Rotation สร้าง Keyframe กด U กด U เอา Keyframe 0 องศาไปเสมอตัวหลังของ Minimax แล้วก็เพิ่ม Keyframe มายืนอยู่ตรงกลาง ปรับเป็นลบ 10 องศา ฟุบนี่ ลากคลุม กด F9 ทำ Easy Ease เปิดกราฟ ดึงมา เดี๋ยวรอยแหว่งตรงนั้นค่อยแก้ไขกัน ฟึบ ทีนี้เราจะแก้ขอบที่โบโดยไปเอา Effect Repetile REPE ตัวนี้ครับ Stylize Repetile แต่ว่าต้องเอาไปไว้ใต้ Motion Tile เลย ตรงนี้ครับ Motion Tile แล้วก็ยืด Expand down ไปอีก 1,000 เผื่อๆไว้เลย ฟึบ up ไปอีก 1,000 1 2 ฟึบ Tiling ก็คือการจัดวางเป็น Unfold ฟุบอันนี้จะเท่กว่าไหม ลองดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็ประมาณนี้ อีกรอบหนึ่ง ฟุบ นี่มีการเอียงๆหน่อย เรียบร้อยไป ส่วนที่เหลือไปทำเพิ่มกันเอาเองได้ ตรงนี้ enter พิมพ์คำว่า right to left เรามีข้างบนเป็นอะไรผมพิมพ์ผิดหรือเปล่า ปิดตัวล่างเปิดตัวนี้ ตัวนี้จากไหน อ๋อ ข้างบนพิมพ์ผิด ข้างบนต้องเป็น left to right enter left right ส่วนตัวล่างก็ต้องเป็น right to left minimax เลื่อนเช็คดูอีกทีนึงจาก left to right ถูกต้อง ปิดตา เปิดตาตัวนี้ จาก right to left โอเค ถูกต้อง เราก็ได้ 4 transition ถ้าเราจะใช้วิธีเดิมในการนำไปใช้ เราก็ดึง marker มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากคลุมพวกนี้ คลิกขวา Guide Layer แล้วก็เอา Composition ตัวนี้เอาไปใช้กับงานอื่นๆได้เลย แต่วันนี้เราจะมาอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือเซฟมาที่ตรงนี้ครับ หน้าต่าง Effect and Preset เนี่ย เราเซฟมาเก็บไว้ตรงโฟลเดอร์ User Preset เลย โฟลเดอร์ User Preset ส่วนใหญ่ตอนเราติดตั้ง After Effects เนี่ยเราจะเก็บไว้ใน Drive C ใน Document และตรงนี้ฮะ Adobe After Effects นี่ครับ User Preset ซึ่งตอนนี้ผมไปสร้างโฟลเดอร์ย่อยของผมอยู่นะครับ แล้วพวกนี้สามารถเรียกนำมาใช้ในโปรเจกต์ไฟล์ได้เลย ง่ายๆเลย เปิดตรงนี้เลยนะฮะอ่ะตัวแรกเปิดตาปุ๊บ เปิด เราสามารถทำได้ 2 แบบ แบบแรกคือเซฟเฉพาะเอฟเฟกซึ่งมันสามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆขนาดของ layer ขนาด Composition จะเป็น Full HD หรือ 4K ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเลือก Transform ไปด้วยนั่นหมายถึงว่าเรากำหนดไปเลยว่า Transform เนี้ยที่เราเซตไว้ตอนเริ่มต้นก็คือ 1920 1080 เนี่ย ถ้าคลิกมาเนี่ย เราไม่ต้องสร้าง layer ใหม่ แต่ถ้าเราเซฟแต่เอฟเฟกเนี่ย เราต้องสร้าง layer ขึ้นมารองรับ แล้วถึงจะเอา preset มาใช้ เอาเป็นว่าผมเลือกทั้งสองเลย แล้วไปที่ Animation Save Animation and Preset นี่ครับ ก็จะเปิดมาที่ User Preset ก็ตั้งชื่อไป Top Down Rolling ใช่ไหมฮะ TDR สั้นๆ ผมเอาไว้ข้างนอกนะฮะ เอาไว้ User Preset ไม่ได้ไปไว้ในโฟลเดอร์ย่อยของผม เซฟปุ๊บเข้าไป ฟุบ ลองปิดตา การที่ผมเซฟ Transform ไปด้วยเนี่ย ผมไม่ต้องสร้าง layer ผมเปิดที่ User Preset นี่ครับ TDR ผมดับเบิลคลิกทีเดียวเลย ถ้าจะเรียกใช้ ตุ๊บ จากนั้นเราก็มาทำ Solid Layer นี้เป็น Adjustment Layer โดยคลิกตรงนี้ครับ ฟุบ ทีนี้กด U ดู ตอนที่เรา Apply มาเนี่ย Indicator เรายืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเอา Keyframe แรกเนี่ยมาตรงกับ Indicator ที่เรายืนอยู่ ดังนั้นเรา delete ทิ้งไปก่อน ปุ๊บ แล้วยืนอยู่จุดเริ่มต้นไป Apply มาใหม่ ดับเบิลคลิก ปุ๊บ กด U คราวนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ Keyframe ตรงตามตำแหน่ง จากนั้นก็คลิกเป็น Adjustment Layer เราก็จะได้ใช้งานได้สะดวก พิสูจน์ลองดู เปิด ฟุบ สวยงาม นี่ฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เราจะเซฟ preset ได้เนี่ย ทุกอย่างต้องอยู่ใน layer เดียว แค่นั้น ถ้าเกิดว่าเราไปทำ adjustment layer 2 layer เราก็ต้องแยกกันเซฟ แล้วการแยกกันเซฟเวลานำมาใช้เราก็จะงงๆ เพราะฉะนั้นพยายามทำ transition ให้อยู่ใน layer เดียวกัน เพื่อที่จะเซฟเป็น preset ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็คงต้องกลับไปใช้วิธีเดิม คือการเอา composition ไปใช้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้เราก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก 8 transition อาจจะได้มากกว่านี้ ถ้าเอาไปดัดแปลงซ้ายขวา ขวาซ้าย หรืออย่างเช่นตัวนี้กด U เราไม่จำเป็นต้องแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจากบนลงล่าง เราเป๋ไปทางขวาอีกก็ได้นี่ฮะ ค่า x เนี่ย บวกไปอีก 2 รอบก็ได้ 1920 คูณ 2 ฟุบ ลองดูมันจะเท่ขนาดไหน นี่เห็นไหมฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้อง เดิมๆนี่ก็สามารถทำได้อีกรูปแบบหนึ่งประมาณนี้ ทีนี้คืนค่ากด Ctrl Z มาก่อน ทีนี้มาทำแอนิเมชันเพิ่มเติมตรง Text นิดหน่อย เปิดเข้าไป พอได้เป็นไอเดียในการนำไปใช้มาที่ตรงนี้ก่อนฮะ ตรงรอยต่อเนี่ย เปิด Text Source คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe ของ Source Text แล้วเลื่อนมา จากนั้นพิมพ์ตัวใหม่เข้าไป พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ Enter ออกมา แล้วมาเพิ่ม Animate Position ฟุบเข้าไป แล้วไปที่ Effect ที่เราจะใช้กด U เพื่อดู Keyframe เลื่อนมา เมื่อเราอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย กด Page Up สักหนึ่งครั้งก่อนที่จะ Set Keyframe เราจะเอาค่า Position ตรงนี้มาใช้งาน แล้วดึงไปแถวแถว 3 วินาทีนะครับ 3 วินาทีแล้วเพิ่ม Keyframe Position เดิม จากนั้นก็กด Page Down อีกหนึ่งครั้ง กลับมาอยู่รอยต่อตรง 1 วินาทีเพื่อที่จะ set Keyframe ของ Position ยกเข้าขึ้นไปข้างบน พูดง่ายๆ คือเราจะทำ parallax ประมาณนี้ ลากคลุมกด F9 เปิดกราฟ แล้วดึงมา parallax พับ ก็คือตรงนี้ช่วงลงมาเนี่ย ถ้ามันลงมาเหมือนแปะติดอยู่กันเลยเนี่ย มันจะดูไม่อาร์ตเท่าไหร่ มันต้อง parallax นิดหนึ่งฟึบ เห็นไหมฮะ ก็คือตัวหนังสือมันต้องแบบนี้ ไหลเอื่อยลงมาอีกนิดหนึ่งเปิด keyframe ให้ดู มันจะได้ไม่งงนะครับ ก็คือเราเยื้องมาสัก 10 กว่าเฟรมของ keyframe สุดท้ายในการทำแอนิเมชัน 10-15 เฟรม อยู่ที่ 3 วินาที มันก็จะเอื่อยลงมาหน่อยนึง แต่ทีนี้ทำไมผมไม่ใช้ position ของ layer ทำไมผมใช้ animate position ก็เพราะว่าอยากจะทำมากไปกว่านั้น นั่นก็คือ ผมจะ mark ครับ ตอนนี้ผมคลิก layer text แล้วไปที่ rectangle mark กว้างๆเลย เอาตั้งแต่ตรงนี้เผื่อๆไว้ ฟุบอ่ะ สักประมาณนี้ ปรับ mark feather สัก 5ปึ๊บ คลิกออกมาแล้วลองดูใหม่ นี่เห็นไหมฮะ ให้มันไหลลงมาจากท้องฟ้า ก็ประมาณนี้ นะครับ พอเป็นไอเดีย ลองเอาไปปรับกันใช้ แล้วเซฟเป็น preset ให้สะดวกแก่การใช้งานได้หลากหลาย ตั้งชื่อให้มันสื่อความหมายแล้วเราก็จะเรียกมาใช้งานได้ง่าย ไปจัดระเบียบโฟลเดอร์ของ User Preset เพื่อให้สะดวกและก็จำได้ง่ายต่อการใช้งาน เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ